สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา เผยแพร่บารมีหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ รุ่น รวยไม่เลิกนะครับ ปลุกเสกเสาห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ซีลเดิมนะครับ เรามาชม ความสวยงามของเหรียญนี้กันนะครับ เหรียญ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ ปลุกเสกนะครับ ทั้งเดี่ยวและหมู่ จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสกในวัน เสาร์ห้า เป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้ชื่อเป็นมงคลนะครับ รวยไม่เลิก เป็นคำพูดจากปากหลวงพ่อคูณนะครับ ท่านท่านให้พรศิษยานุศิษย์ว่า มึงรวยไม่เลิกเด้อ เหรียญรุ่นนี้แม้ไม่ใช่เหรียญราคาแพงนะครับ แต่ว่าลูกศิษย์สายตรงนะครับ ก็ยังเช่าเก็บหากันนะครับ เพราะว่า ชื่อมีความเป็นมงคลครับของรุ่นนี้ ด้านหลังนะครับ ก็ยังมีการ ทำตัวอักษรประทับไว้นะครับ พอจะมองเห็นไหม เดี๋ยวนะครับ ประทับไว้คูณทองดีมีแต่ทรัพย์ล้อมอยู่บริเวณ ยันดวงด้านหลังนะครับ อ่านี่ครับ มีแต่ทรัพย์คูณทองดีนะครับ เป็นพิธีที่ปลุกเสกที่ดีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พุทธคุณนะครับ ที่หลวงพ่อคูณได้กล่าวไว้ก็คือ จะเด่นด้านโชคลาภโภคทรัพย์ เป็นหลักนะครับของคำว่าให้มึงรวยไม่เลิก เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนปีที่สร้างก็ ถือว่าไม่ลึกมากนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ตัวอย่างเหรียญนี้ที่เอามาให้ชมกันนะครับ ก็มี ลักษณะว่าเป็น เหรียญทองแดงนะครับ ผิวลุ้งมรกตนะครับกำลังขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้ครับ เห็นไหมครับ ผิวลุ้งมรกตนะครับ จะขึ้นเห็นชัดมากเลยนะครับ มีความสวยงามนะครับ เรามาส่องดูนะครับ ว่าเหรียญนี้ มีการสร้างที่สวยงามแค่ไหนนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ แท้ทันหลวงพ่อคูณ สร้างนะครับ มีการตอกโค้ดนะครับ อยู่บริเวณข้างใบหูนะครับ ตรง เสาคำว่าเสาห้า รุ่น รวยไม่เลิกนะครับ อันนี้เหรียญยังอยู่ในซีลเดิมนะครับ เป็น รูปหลวงพ่อคูณ นั่งถือรูปประคำอยู่นะครับอธิษฐานจิตนะครับ ผิวทองแดงผิวลุ้งนะครับสวยงามนะครับ เรามาดู หลายๆมุมกันนะครับ อาจจะมีรีเฟกจากซองพลาสติกนะครับ อันนี้ขอบตัดนะครับ พอจะมองเห็นหน่อย ต่อไปเราดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ มีตัวเขียนยันนะครับ เดี๋ยวหาโฟกัสแป๊บนึงนะครับ อ่า มียันดวงอยู่ตรงกลางนะครับ มีวันที่ที่สร้างครับ ยี่สิบเจ็ด มีนา สามสิบหก นะครับ คูณทองดีนะครับ เขียนไว้นะครับ มีอักขระยันล้อมรอบนะครับ ด้านนี้ก็มีแต่ทรัพย์ ปีพศเนี่ยครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาสามสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีพุทธคุณที่ดีนะครับ ปลุกเสกวันเสาร์ห้านะครับ เด่นด้านโชคลาภโภคทรัพย์นะครับ เดี๋ยวหาโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ผิวลุ้งนะครับ ทองแดงผิวลุ้งนะครับ มีความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้ รุ่นเสาห้ารวยไม่เลิกนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อคูณนะครับ อาจารย์ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ